สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เจ้าก็ว่าวไปทั่วทีบตัวแดนเนาะโอ้ยมีปากเจ้าก็ว่าวโอ้ยว่าวไปทั่วทีบวารานหรือซานโชจอห์นบานชี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมผิด1จุดตำแหน่งจอห์นบานนะครับอดีตยอดปีกของลิเวอร์พูลระบุในมุมมองของตัวนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำพลาดที่เอาจะดันซันโชมาอยู่กับทีมเพราะตำแหน่งแนวรุกของตัวริมเส้นไม่ใช่จุดที่ปีศาจแดงจำเป็นจะต้องช็อปเลยแต่เสริมว่าการได้ราฟาเอลวารานมาร่วมทัพนั้นถือเป็นดีลที่สุดยอดแล้วจอห์นบาร์นนะครับตำนานปีกของลิเวอร์พูลยอดสโมสรในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำพลาดที่เรื่องจะดันซันโชปีกชาวอังกฤษมาร่วมทีมเพราะนั่นไม่ใช่ตำแหน่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องเสริมทัพเลยด้วยซ้ำนะครับและจากตามให้ความสนใจในตัวซันโชมานานนะครับในที่สุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ตัวเขามาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แถมกุนซือของโอเล กุนนาร์ โซชายังกำลังจะได้ราฟาเอลวารานกองหลังชาวฝรั่งเศสมาจากเรอัลมาดริดอีกด้วยหลังจากมีการบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจอห์นบานเผยว่าซันโชเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมันเป็นเรื่องที่ดีที่มีนักเตะดาวรุ่งชาวอังกฤษอยู่ในทีมสำหรับการสู้ศึกในอนาคตแต่ผมก็ไม่คิดว่านั่นเป็นตำแหน่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องเสริมทัพเลยเขาจะได้ลงเล่นแทนมาคัส แรชฟอร์ดหรือเมสันกรีนวูดกันล่ะดีลที่อาจจะดูเป็นดีลที่สมเหตุสมผลมากที่สุดนั่นก็คือกรณีของแฮร์รี่เคนย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขาจะไม่ย้ายไปที่นั่นอยู่แล้วหรอกครับอดีตปีกองเก่งเสริมว่าการได้วารานมาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดูดีขึ้นอย่างมากก่อนหน้าที่พวกเขาจำเป็นจะต้องมีมิดฟิลด์ต่อรับหรือกองหลังดีๆซึ่งวารานก็นับเป็นการเสริมทัพที่ดีการที่ได้เขายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์มันทำให้เกมรับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูมีความเหนียวแน่นมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับในรายของเจดันซันโชไม่น่าจะซื้อเข้ามา ชีวิตแสนอาภัพแมนยูเร่ขายจวนแต่ไม่มีสโมสรไหนอยากได้เลย เดินหน้าโละเต็มที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับสื่อดังในแดนผู้ดีตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องประสบปัญหาในการพยายามโละฟิลโจนออกจากทีมโดยให้เหตุผลเพราะไม่มีสโมสรไหนเชื่อมั่นในตัวนักเตะอีกแล้วเนื่องจากไม่ลงสนามมานานกว่า1ปีแถมยังไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วจะได้ใช้งานหรือไม่หรือต้องมานั่งรักษาอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับ สโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องพบกับความยากลำบากในการที่ขายฟิลโจนเซนเตอร์แบ็กตัวเจ็บออกไปหลังจากที่ไม่มีสโมสรไหนเลยอยากได้ตัวนักเตะไปร่วมทัพ ฟิลโจนนะครับมีสัญญาอยู่ทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก2ปี ลงสนามในเกมล่าสุดให้กับสโมสรเมื่อเดือนมกราคมในปี 2020 หลังจากนั้นนักเตะก็หายหน้าหายตาไปนานเกือบปีเนื่องจากได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจากรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อชื่อดังประจำท้องถิ่นระบุว่าปีศาจแดงพยายามที่จะขายปากกาหลังในวัย 29 ปีออกไปให้ได้แต่ก็ไม่สำเร็จเนื่องจากไม่มีทีมไหนเลยที่อยากจะได้ตัวนักเตะที่ไม่ลงสนามมานานถึง 18 เดือน อนาคตของอดีตดาวรุ่งของกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์ในถิ่นโรงละครแห่งความฝันยิ่งมืดมนเข้าไปอีกเมื่อสโมสรกำลังจะได้ตัวราฟาเอลวารานเซนเตอร์แบ็กดีกรีแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งนั่นทำให้โอเลกุนนาร์โซชามีตัวเลือกในแนวรับเพิ่มขึ้นทั้งแฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ เอริกไบยี่รวมไปถึงอักเซล ตวนเซเบ้อีกด้วย ฟิลโจนนะครับยังได้รับค่าเหนื่อย 4 ล้านปอนด์ราว 176 ล้านบาทต่อปีหลังจากที่เขาเซ็นสัญญาขยายสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูก่อนหน้านั้นก่อนที่นายใหญ่ชาวนอร์เวย์จะได้รับการแต่งตั้งคุมทีมถาวรเมื่อปี 2019 ก่อนหน้านี้นักเตะก็เป็น1ใน 10 แข้งที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่สโมสรต้องการขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหวังจะนำเงินมาใช้ในการดึงตัวคิเลนส์ทัปเปียฟูลแบ็กของแอมกามาริดและเอดูโดกามาบิงกากองกลางดาวรุ่งคนเก่งของรันส์แต่ณตอนนี้นะฮะก็เป็นที่แน่ชัดเจนไม่มีใครต้องการเลยนะฮะโอ้โหขนาดสงสารเหมือนกันนะครับบาดเจ็บที่เข่านะฮะ เหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เปิดตัววารานอาจพลาดพรีเมียร์ลีกนัดแรกทำไมยังไม่ได้เปิดตัว เปิดเหตุผลทำไมราฟาเอลวารานยังไม่ได้เดินทางมาเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียทีทั้งที่บรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดหลายวันก่อนนั้นแล้วแถมเจ้าตัวยังอาจจะพลาดเกมลงสนามนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอีกด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถเปิดตัวราฟาเอลวารานเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการเนื่องจากนักเตะติดปัญหาเรื่องรอวีซ่าเข้าประเทศอังกฤษตามการรายงานจากเดลี่เทเลกราฟสื่อของเมืองผู้ดีในวันอังคารที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ปีศาจแดงได้บรรลุข้อตกลงซื้อราฟาเอลวารานมาจากเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วโดยค่าตัว 43 ล้านปอนด์ประมาณ 1,893 ล้านบาทและคาดการณ์กันว่าจะเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 4 ปีหรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 พร้อมกับเงื่อนไขสามารถขยายสัญญาได้อีก 1 ปี นอกจากนี้นะครับก็ยังไม่ได้เปิดตัวแล้วนั้นประกันหลังในวัย 28 ปีก็อาจจะพลาดช่วยไปแสดงในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดที่จะเจอกับยุงทองลีดยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมนี้อีกด้วยเพราะหลังเดินทางมาถึงแดนผู้ดีก็ยังจะต้องเข้าสู่กระบวนการในการกักตัว 14 วันทำให้ไม่มีโอกาสซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อนเปิดซีซั่นใหม่ ทั้งนี้วารานเป็นนักเตะรายที่ 3 ที่ปีศาจแดงดึงตัวมาเสริมทัพในช่วงเสริมนี้ต่อจากทอมฮีตันผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงและจรัญชันโชปีกทีมชาติอังกฤษนะครับโอ้ยเสียดายเถอะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ทำตามกฎของ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ดานี่เจมถูกใจผีซ้อมเปลี่ยนกินทำศึกก่อนบูทอฟเฟ่ ดานี่เจมนะครับปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจปรีซีซั่น 2021 แม้จะไม่ได้ออกจากสหราชอาณาจักรแต่การได้เปลี่ยนบรรยากาศไปตามสถานที่ต่างๆทำให้ไม่จำเจรวมถึงสร้างความกระปรี้กระเปร่าก่อนหวดอุ่นเครื่องส่งท้ายที่จะพบกับเอเวอร์ตันในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยสถานการณ์โคโรนาไวรัสระบาดทำให้ซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงไม่สามารถเดินสายไปต่างประเทศเหมือนเช่นทุกปีจึงทำได้แค่เพียงแค่จัดโปรแกรมการซ้อม 2 เฟสที่เชอรี่ทางตอนใต้ของอังกฤษในช่วงแรกจากนั้นก็ขึ้นเหนือมายังเซนต์แอนดรูแคว้นของสกอตแลนด์เวลานี้นะครับ ซึ่งเดนนี่เจมผู้สัมผัสทั้ง 2 แคมป์นะฮะในแมนเชสเตอร์ก็บอกว่าน่าประทับใจหมดเพราะดีกว่าจมอยู่ที่เก่าที่ฐานทัพบัญชาการเอออนเทรนนิ่งคอมเพล็กซ์ ตอนนั้นนะครับช่วยให้ได้กินข้าวหม้อเดียวกันและทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆร่วมกันอีกครั้ง มันยอดเยี่ยมมากมันแตกต่างจากปกติที่เราคุ้นเคยการเดินทางไปเล่นต่างประเทศด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่โควิด -19 ก็ต้องโยกย้ายไปเปิดแคมป์ 2-3 แห่งในสหราชอาณาจักรเดนนี่เจมเปิดปากกับ MUTV สถานการณ์อยู่ที่ชอรีเป็นสถานที่อันยอดเยี่ยมอากาศดีมากมาตอนนี้อยู่สกอตแลนด์ทัศนียภาพมันต่างออกไปเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการเก็บตัวฝึกซ้อมเพราะมีสมาธิสูงเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่เข้ามาส่วนนัดอุ่นเครื่องส่งท้ายนะครับกับเอเวอร์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อหน้าแฟนบอล 55,000 คนเพื่อซ้อมระบบการจัดการ ทางแข้งทีมชาติเบลตื่นเต้นไม่น้อยที่จะได้มีโอกาสลงสนามนะครับโอ้โหก็ยืนยันชัดเจนนะฮะในการอุ่นเครื่อง pre-season ในวันที่ 7 สิงหาคมนะครับจะมีแฟนบอลชมเกมเต็มสนามเพื่อทดสอบระบบต่างๆนะครับโอ้ยขนคิง stand up นะครับพรีเมียร์ลีกจะเปิดแล้ว แล้วแฟนฟุตบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวเย็นนี้